สุไหงปาดีเปลี่ยนตัวครับ เบอร์สิบสามเข้า สิบห้าออกนะครับ บอลออกโดยทีม เสียงนกหวีด น้องหัวเกียนชื่ออะไรเบอร์สี่ น้องวังครับ เปล่าครับเปล่าทีมแล้วนะครับ ดูพี่ชมว่าหล่อครับ ว่าหล่อ เบอร์สี่ครับยังไม่มีแฟนนะครับ ไม่เข้านะครับ rebound ได้โดยแย่งบอลได้โดยน้องนายครับ ครับ โดนขา โดนขาทีมไหโกลกนะครับ มาน้องตูนนะครับน้องตูนน้องตูน น้องตูนส่งว่าง ส่งพลาดนะครับ ข้ามมาโดย เล่นง่ายๆแล้วได้แต้มอีกแล้วนะครับ ส่งน้อง น้องหลีหลีส่งได้ส่งได้หนึ่งสองส่งให้เพื่อนตูนครับตูนไม่สามารถแตะขอบฟ้าสำเร็จนะครับ ซ้ำครับโดนจิ้มครับ ลากไปแล้วลากแล้วหนึ่งสอง โอ้โห ตามแผนที่คิดไว้เลยนะครับ ผ่านบอลขึ้นมาหนึ่งสอง ยิงสามแต้ม ออกพลาดอีกครั้งครับ สุไหงปาดีได้หมดอีกครั้งนึงครับข้ามบอลไปให้ลูอิส น่าจะทำผิดนะครับ เกิดการชนกันขึ้นครับ เบอร์สี่สุไหงปาดีนะครับ ฟาวทีมนะครับฟาวทีม ฟาวทีมครับ เปลี่ยนตัวครับ ตูนส่งนายนายหลอกหนึ่งสอง อ่ะจ่ายจ่ายพลาดครับเสียเทิร์นครับ วิ่งกลับมา โอ้โหครับพี่ตูนขึ้นไปแจกกับฟ้าหนึ่งสอง จะได้แต้มไหมครับ ไม่ได้แต้มครับลูกออกไปสำเร็จไม่ออกครับ ตูน อีกครั้งหนึ่ง ไม่ได้ rebound ได้โดย ทีมไหนก็ลบครับส่งข้ามขึ้นมา โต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  ลูลิสไม่อยากได้แต้มแล้วลูกนี้บอกว่าทำมาเยอะแล้วนะครับ ตูนตูนตูนยังไม่ได้ครับตอนนี้ตูนยังไม่ได้แต้มเลยนะครับ หมดเวลา quarter ที่สองนะครับ